ก็ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ก็มาดูนะครับ อ่า ข้าวกขแปดห้าครับหว่านวันที่ ยี่สิบนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ อ่า หลังหว่านมาสามวันละ ก็ เริ่มแตก ออกเขียวๆแล้วครับ นิดๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ สามวัน ช่วงนี้ พายุฝนเข้ามาครับ ทำให้ โอ้น้ำเยอะมาก ช่วงนี้ครับ ระบายน้ำกัน ออกนาให้ได้ครับ นะครับแปลงนี้ครับลงกขแปดห้าไว้ แล้วเราก็มาทำคลิปให้ดูกันนะครับ อาจจะ ให้ความรู้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าอาจจะ คุยพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ให้ดูอัปเดตกันไปเรื่อยๆครับว่าทำอะไรบ้างครับ กับ การทำนานะครับช่วงนี้ ให้ดูครับอ๋อเริ่ม แตกใบออกมาแล้วครับ สามวันนะครับ แดดไม่ค่อยจะมีนะครับช่วงนี้ เมฆมันครึ้ม วานตกอย่างหนักครับ ตกมาสองวันสามวันแล้วครับติดต่อกัน ครึ้มมาก ออกมาดูบรรยากาศนะครับ แปลง ถึงต้นมะม่วงนะครับ นี่ประมาณเวลา ประมาณเก้าโมงครับ ยังไม่มีแดดสักนิดนะครับ เมฆเยอะ นี่น้ำก็ หยุดสูบแล้วครับเพราะว่า ทำกันเกือบครบแล้วครับครบแล้ว มีแบบบางแปลงอาจจะ รับน้ำไว้ ที่หลังก็เดี๋ยวทำได้ เจ้าด้านหน้านั่นก็ เขียวแล้วครับ แถวนี้จะทำแบบไล่ตามกันมา จากต้นน้ำหัวคลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็ออกมาถ่ายบรรยากาศครับ นี่หลังหว่านนะครับมาสามวันนะครับใบข้าวเริ่มแตกออกมานะครับ ปีปี แต่ยัง มองพื้นไปยังไม่เขียวครับ ต้องรอระยะเวลาอีกสักหน่อย ก็อย่างว่านะครับ ต้องใช้เวลาครับ แต่ตอนนี้ พายุเข้าอีกหลายวันนะครับ ยังไงก็ ดูน้ำกันตลอดนะครับ ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ สองทีมงานเราด้วยครับ เราจะมีคลิปทำนาแบบนี้ครับ ให้ดูกันนะครับ ถ้าเป็นฤดูเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะมี คลิปรถเกี่ยวให้ดูครับ นี่ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ